ขับฟรี 6 เดือน เท่ากับว่าออกรถกับเราในตอนนี้นะคะ ไปผ่อนอีกทีปี 65 เลยค่ะ เขามีชุดแต่งมาแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นชุดแต่งรอบๆคัน เป็นสเกิร์ตรอบคัน แล้วคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 30,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกแล้วนะคะ กับรายการแนนในตัส by เก่งพระราม 9 ค่ะ พบกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ แนนจะนำรถยนต์เป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ของเราเนี่ยก็ขายไปหลายคันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีกระแสตอบรับที่ดีนะคะ รถยนต์ในวันนี้นะคะ จะเป็น Nissan Almera นะคะ 1.2 E Sportech สีดำปี 2019 สีดำคันนี้ค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็จัดมาให้กันแบบจุกๆเลย ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกโปรโมชั่นได้นะคะ ทางเลือกแรกนะคะ ก็จะเป็นขับฟรี 6 เดือน เท่ากับว่าออกรถกับเราในตอนนี้นะคะ ไปผ่อนอีกทีปี 65 เลยค่ะ หรือจะเลือกเป็นส่วนลดนะคะ เป็นโปรโมชั่นส่วนลดราคาพิเศษก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดหรือพูดคุยกับเซลล์ที่ขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนนนะคะจะพาไปชมทั้งภายนอกและภายในค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ดีไซน์และรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะให้ความสปอร์ตดูทันสมัยสมกับชื่อ Sportech เลยค่ะ บริเวณกระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ล้อมรอบแบบนี้เลยค่ะ และตรงกลางก็จะเป็นโครเมียมชื่อแบรนด์นิสสันนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยจะมีไฟ Daytime Running Light หรือไฟส่องสว่างในเวลากลางวันให้อีกด้วยค่ะ เขามีชุดแต่งมาแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นชุดแต่งรอบๆคัน เป็นสเกิร์ตรอบคัน ด้านล่างบริเวณเหนือกันชนตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องลมที่เป็นรังผึ้งนะคะ ที่จะได้ลู่ลมได้ดี ดูในส่วนของด้านหน้าแล้วนะคะ ไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องสักนิดนึงค่ะ Nissan Almera คันนี้นะคะ เขาเป็น Eco Car ค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,200 cc นะคะ ภายในห้องเครื่องเนี่ยก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ บริเวณที่เป็นในส่วนของคานนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลย แก้มซ้าย แก้มขวา หัวน็อต เม็ดอาร์ค หรือจุดที่แต้ม QC ต่างๆนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลย อย่างฝากระโปรงเนี่ยค่ะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิม เพราะว่ายังมีฉลากมอกติดอยู่เลยนะคะ เรารับประกันและเน้นย้ำเรื่องของตัวรถนะคะ ว่าจะต้องไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ก็เงียบนะคะ ไม่มีเสียงดังกุกกัก ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลย แบตเตอรี่ก็ยังใหม่นะคะคันนี้ปี 2019 เนาะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ารถค่อนข้างที่จะใหม่มากค่ะ ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันแล้วนะคะ ไปดูดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ดีไซน์ด้านข้างนะคะ รูปทรงของเขาเนี่ยก็จะดูน่ารักกระทัดรัดนะคะ สมกับเป็นอีโคคาร์เลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กซ์นะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กซ์แล้ว แต่เป็นขอบ 15 นิ้วนะคะ จะมีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วย เพราะว่าคันนี้อย่างที่แนนบอกนะคะ เขามีชุดแต่งเป็นสเกิร์ตเล็กๆ มาให้แล้วรอบคัน มือจับทั้ง 4 ประตูจะเป็นโครเมียมค่ะ เพิ่มความสวยงาม เพิ่มกิมมิคให้กับรถ เดี๋ยวแนนจะลองเปิดประตูนะคะ แล้วก็ให้ดูบริเวณอาร์คนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองดึงตรงนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะคะ ทั้ง 4 ประตูนะคะ เดิมๆเลยบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยชนด้านข้างมาอย่างแน่นอนค่ะ ดูด้านข้างเสร็จแล้วไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ดีไซน์ก็สวยงามเข้ากันกับทั้งตัวรถเลยค่ะ ข้อดีของรถยนต์อีโคคาร์เขาก็จะมีความกระทัดรัดนะคะ สมมุติว่าขับขี่ในเมืองรถติด จะถอยจอด เข้าไปจอดในลานจอดรถในห้างต่างๆ นานาก็สะดวกสบาย ในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายที่ค่อนข้างใหญ่ มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่งที่มีให้อยู่แล้ว ในส่วนของสปอยเลอร์ท้ายเนี่ยเขาจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดตกแต่งเพิ่มความสวยงาม ตรงกลางเป็นแบรนด์นะคะนิสสันด้านขวาตรงนี้ก็จะบอกชื่อรุ่นนะคะ Sportech นั่นเองค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายมาก เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว จะเป็นสัญญาณเตือนขณะที่เราถอยจอดนะคะ จะได้ไม่ต้องชนสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังของเรา เราไปดูที่เก็บสัมภาระกันนิดนึงค่ะ ว่าจะกว้างขวางแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะแค่ไหนค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างขวางมากค่ะ บอกเลยว่ากว้างพอๆกับรถเก๋งซีดานขนาดกลางๆทั่วไปเลย นี่ขนาดว่าเป็นอีโคคาร์นะคะ แต่ว่าพื้นที่ในการเก็บสัมภาระตรงนี้เนี่ยเขาจัดมาไว้ให้ได้แบบว่าเก็บของได้เยอะจริงๆ คันนี้แม่แรงยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนด้วยค่ะ หัวน็อตนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายบอกเลย เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ เม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยแบบมีรอยโดนแกะโดนแงะโดนไขต่างๆ เลย สวยกว่าคนรีวิวก็คือรถยนต์ที่นี่แหละค่ะ เพราะว่ารถชนหนัก รถที่มีประวัติไม่ดี เราไม่เอามาขายอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สบายใจได้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเก่งพระราม 9ของเราเนี่ยขายแต่รถที่แบบเดิมๆจริง ๆนะคะ ชมภายนอกกันครบแล้วนะคะ รอบคันเลย เดี๋ยวแนนพาไปชมฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันค่ะ และนี่ก็เป็นภายในของรถยนต์ Nissan Almera 1.2E Sportech คันนี้ค่ะแนนบอกก่อนเลยว่า รถยนต์คันนี้เนี่ยสำหรับสาวๆ น่าจะชอบ เพราะว่าสรีระของผู้หญิงอะค่ะเนี่ยค่ะ อย่างแนนเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะแนนนั่งคันนี้อะการขับขี่ต่างๆเนี่ยมันเหมาะมือมากๆเลยค่ะ ขับขี่สะดวกเป็นรถยนต์ที่สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยเลย อาจจะเป็นนักศึกษาที่จบใหม่นะคะ อาจจะต้องการรถยนต์นะคะ ไว้ไปทำงานพนักงานออฟฟิศพนักงานต่างๆ ที่แบบว่าขับรถในเมืองนะคะ คุณแม่บ้านที่อยู่บ้านอาจจะส่ง น้องๆหนูๆไปโรงเรียนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของความประหยัดพลังงานนะคะ ตรงนี้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานเลยเป็น eco car นั่นเองค่ะ มาดูกันในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะคะ เริ่มจากแผงควบคุมบริเวณคอนโซลหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ตรงนี้ก็ใช้งานได้อย่างง่าย ๆ ค่ะ ไม่ซับซ้อนมาก อย่างเครื่องเสียงนะคะ ของเขาก็จะมีเรดิโอมี CD DVD นะคะ สามารถเชื่อมต่อเพิ่มเติมได้ในส่วนของ USB แล้วก็ AUX แต่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนี่ ปุ่มควบคุมตรงนี้นะคะ จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบแอร์นั่นเองค่ะ เป็นแบบมือปรับหมุนใช้งานได้ง่ายเลยเนี่ยค่ะ ความแรงของพัดลมนะคะ อุณหภูมิต่างๆ ก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลย มีช่อง power outlet ให้ 1 ช่อง จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ เอาไว้ชาร์จแบตมือถือหรือเชื่อมต่อกับกล้องหน้ารถยนต์ก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้กล้องหน้ารถอ่ะมีกันทุกคัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ safety แล้วก็ปลอดภัยเนาะ ถัดมาตรงนี้นะคะ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ จะเป็นแสงสีขาว อ่านค่าง่าย ๆ เลยค่ะ มองง่าย ๆ เลย ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอ MID ที่รวบรวมค่าแสดงผลต่างๆนะคะ กิโลไมล์รวม เวลานะคะ ความร้อนระดับน้ำมัน แล้วก็ตำแหน่งของเกียร์ แล้วคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 30,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ รถปี 2019 นะคะ ปีนี้ปี 2021 ละ รถ 2 ปีแต่วิ่งมาแค่ 30,000 กว่าๆถือว่าวิ่งมาน้อยมากๆค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ถ้าฝั่งด้านขวาตรงนี้นะคะ จะมีระบบ 1 ระบบที่เป็นตัว Auto Off นะคะ ตรงนี้ Auto Off คืออะไร ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานขึ้นอีกละกันนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะคะ ปุ่มนี้ Auto Off เนี่ยถ้าหากว่าเราเปิดให้ทำงานไว้ เวลาที่เราจอดติดไฟแดง แล้วเหยียบเบรกไว้ประมาณไม่เกิน 30 วินาที เครื่องยนต์จะดับอัตโนมัติ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นระบบการทำงานของเขา เวลาเครื่องยนต์ดับเนี่ยวิทยุหรือแอร์เนี่ยยังทำงานอยู่นะคะ ก็คือใช้งานได้ปกติแค่เครื่องยนต์ที่ดับไป พอเราปล่อยเบรกเพื่อที่จะเดินหน้าไปต่อ เครื่องยนต์ก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อพร้อมที่จะเดินหน้านะคะ อันนี้เป็นระบบที่ช่วยประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ไหนที่ชำรุดหรือเสียหายเลยนะคะ ม่านบังแดดบริเวณคนขับก็จะมีกระจกให้นะคะ 1 จุด ถัดมาตรงนี้นะคะ บริเวณเกียร์เป็นเกียร์ CVT ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับขี่ได้ง่าย ๆเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ3ก้านแบบนี้ จะดูสปอร์ตนิดนึง เพราะว่าเขาตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกด้วย เข้ากันดีกับภายในของตัวรถ ภายในของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ก็จะมีถุงลมนะคะนิรภัย SRS หรือ Airbag คู่หน้านั่นเอง 2 จุดค่ะ เบรกจะเป็นเบรกแบบเบรก ABS นะคะ เบรกหน้านะคะ เป็นดิสเบรกนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีดำตกแต่งด้วยลวดลายนิดหน่อยนะคะ บริเวณที่นั่งแล้วก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ คนขับหรือที่นั่งด้านหน้านั่นเอง คันนี้ book service นะคะ นี่แนนลองเปิดเก๊ะที่เก็บเอกสาร เก็บสิ่งของต่างๆตรงนี้นะคะ มี book service ด้วย ก็คือ book service นะคะ อยู่ครบถ้วนเลยค่ะ เราสามารถตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้ ไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะคะ รถทุกคันของเก่งพระราม 9 สามารถตรวจสอบประวัติได้ค่ะ เราดูกันครบหมดแล้วนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้า เราลองไปนั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึงค่ะ ค่ะพื้นที่ของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะนะคะ ระดับหนึ่งประมาณหนึ่งแล้วกันนะคะ Headroom Legroom นะคะ ก็ถือว่านั่งสบายค่ะ ไม่แคบไม่อึดอัดจนเกินไป ในส่วนนี้นะคะ ส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่เช่นเดียวกันนะคะ แบบเบาะด้านหน้าเลย เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงเหมือนกันนะคะ ตกแต่งให้ดูสปอร์ต บริเวณนี้จะเป็นพนักพิงแขนค่ะ ซึ่งสามารถพับขึ้นพับลงได้นะคะ เอาไว้สำหรับพิงแขนเวลาที่แบบเดินทางไกลแล้วมันเมื่อยนะคะ ก็พิงแขนได้ มีช่องใส่แก้วน้ำหรือใส่เครื่องดื่มให้ด้วย 2 ช่อง เช่นเดียวกันตรงนี้จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำอีกก็ได้ หรือจะไว้เก็บสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็ได้ เรียกได้ว่าคุ้มค่านะคะสำหรับรถยนต์ที่ราคาเบาๆ เรทผ่อนเนี่ยก็ต้องเบาตามแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ประหยัดพลังงานนะคะ ค่าตัวรถเนี่ยไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าการใช้งานหรือฟังก์ชันออปชั่นจัดมาอย่างเต็มที่ก็แนะนำเป็น Nissan Almera คันนี้เลยค่ะในการเริ่มต้น เอาล่ะอย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวแนนเนี่ยจะพาไปชมราคาโปรโมชั่นแล้วก็เรทผ่อนของคันนี้กันค่ะ และราคาของรถยนต์ Nissan Almera 1.2E Sportech คันนี้นะคะ อยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ เรทผ่อนของคันนี้นะคะ ก็ยังผ่อนสบายๆมากๆด้วยนะคะ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ คันนี้ราคา 359,000 บาท จะผ่อนอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ มีเครดิตสามารถเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย เริ่มต้นที่ 4 ปี 2.79 5 ปี 2.99 แล้วก็ 6 ปี 3.89% ค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็จัดมาให้กันแบบจุกๆเลย ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกโปรโมชั่นได้นะคะ ทางเลือกแรกนะคะ ก็จะเป็นขับฟรี 6 เดือน เท่ากับว่าออกรถกับเราในตอนนี้นะคะ ไปผ่อนอีกทีปี 65 เลยค่ะ หรือจะเลือกเป็นส่วนลดนะคะ เป็นโปรโมชั่นส่วนลดราคาพิเศษก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดหรือพูดคุยกับเซลล์ที่ขายได้เลยค่ะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ เก่งพระราม 9 ของเรานะคะ ก็รับประกันหลังการขายให้อีก 1 ปีเต็มในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง ECU นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ แถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยฟรีนะคะ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ให้อีก 1 ปีเต็มค่ะ ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ของเราอยู่ที่ถนนพระราม 9 ตัดใหม่นะคะ ซอย 37 นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ ถ้าสนใจแล้วอย่ารอช้า นะคะฮอตไลน์สายด่วนมาที่เบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนแน่นอนแนนก็อยากจะฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้รายการแนนในตัส by เก่งพระราม 9ด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะแนนจะได้มีกำลังใจทำคลิปรีวิวอีกต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของแนนในตัส by เก่งพระราม 9 แล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ